มาแล้วนะครับ รถ ด่วน เจ็ดหกนะครับกำลังผ่านจุดตัดบ้านขาวนะครับ วันนี้ช้าหนึ่งนาทีนะครับรถด่วนเจ็ดหกนะครับ อ่า อาจจะได้ไป สวนกับ หนึ่งสามสามที่อุดรธานีนะครับอ่ามารอดูเจ็ดหกได้เลยนะครับ บีดมาแต่ไกลเลยนะครับ โอ้โหเอาลงเสร็จรถมาถึงเลยนะครับ นะครับ วนเจ็ดหกนะครับวันนี้ ช้าหนึ่งนาทีนะครับ วิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะครับ นี่นะครับ มาแล้วครับขบวนเจ็ดหกนะครับวันนี้พอขอรอยยิ้มให้ด้วยนะครับ อ่ามาดูการขึ้นนะครับ ลิงขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ มาไวไปไวเหมือนกันเลยนะครับ เจ็ดหกนะครับวันนี้ ขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลิงขึ้น อ่าจะถ่ายคลิปแล้วฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ